สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะบุ้งมาอยู่กับนักธุรกิจ เรียกได้ว่าระดับต้นๆของจังหวัดอุตรดิตถ์เลยค่ะ ถึง 2 ท่านเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ที่ทั้งสองท่านนี้นะคะ มีประสบการณ์โดยตรงค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆทางด้าน IMC เลยก็ว่าได้นะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เราจะได้เปิดประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ได้เห็นมุมมองต่างๆ มากมายแน่นอนนะคะ ท่านแรกวันนี้ที่จะพาทุกท่านไปพบก็คือ คุณโตนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นสวัสดีก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โตคะให้พี่โตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ธุรกิจของพี่โตด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไตรภพศักดิ์ศรชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อโตนะครับ ธุรกิจที่ทำเนี่ย จะมีอยู่2หลักใหญ่ๆ ก็คือเป็นธุรกิจออฟไลน์ แล้วก็ธุรกิจออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ธุรกิจออฟไลน์เนี่ยมันเริ่มต้นจากธุรกิจครอบครัวที่บ้านเนี่ยทำร้านแว่นตานะครับ แล้วก็
อืม
งานส่วนใหญ่มันจะเป็นงานบริการงาน service ขายของซื้อมาขายไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจออฟไลน์ ซึ่งทุกวันนี้คือด้วยความที่เราเป็นลูกเจ้าของธุรกิจเนาะเราก็อยากมีอะไรกินของตัวเอง อยากมีเงินใช้อยากมีอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาของที่บ้าน ไปลองเริ่มโพสต์ออนไลน์ดู
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามันไปได้มันขายได้ แล้วพอมันโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อื ม
มันก็กลายเป็นธุรกิจจริงจังขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้พอกระแสของออนไลน์มันโตขึ้นเนี่ย มันก็เริ่มมีสินค้า มากขึ้นนะ มีตัวที่ 1 มีตัวที่ 2 มีเริ่มมี branding ของตัวเอง
อืมค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มีการทำ IMC อย่างที่ว่า
อื
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ม
IMC เนี่ยมันก็แทบจะเป็นทุกอย่างของการตลาดเนาะ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผมจบการตลาดมาด้วย
ค่ะ
ทางสายนี้อยู่แล้วก็เลยเอาสิ่งที่เราได้เรียนมาใช้
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ท้าทายดีครับ
ตอนแรกที่ไม่ได้ทำออนไลน์ออฟไลน์อยู่กับบ้านเฉยๆหรือว่าขายหน้าร้านเฉยๆมันต่างกันมากไหมคะ
ครับ โอ้คนละเรื่องเลยครับ ลูกค้า คนละกลุ่มนะครับ สินค้าอาจจะเป็นสินค้าที่เป็นกลุ่มเดียวกัน แต่ว่า ลูกค้าที่ความต้องการของสินค้าออฟไลน์เนี่ยเขามาเพื่อเขาต้องการ service
อืม
เขามาเพื่อต้องการสินค้าอะไรก็ได้ที่เขาเห็นในร้าน
ค่ะ
แต่ว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นต้องเป็นสินค้าตัวที่เขาต้องการจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจลูกค้าก่อนว่าเออลูกค้ามันไม่เหมือนกันนะ
อืม ทั้งสองแบบ
ใช่แล้วก็พอมาออนไลน์เนี่ยโจทย์มันคือเราต้องโฟกัสภาพลูกค้าก่อนเลยแล้วก็ เราถึงจะเอาอะไรเข้าไปเสิร์ฟเขา
อื
อืม
ก็ เพราะว่าอย่างปัจจุบันเราจะเห็นขายแว่นตาผ่านทางออนไลน์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นหนูว่ามันดูยากเพราะว่าบางทีขายแว่นตาแล้วถ้าเกิดว่าแว่นตาแล้วถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นเลนส์แบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้มันอาจจะดูยากสำหรับหลายๆคนเลยแบบอาจจะต้องไปเองที่ร้านอาจจะเป็นแบบเมื่อก่อนนี้
ครับ โอ้เยอะมาก ครับ ใช่ คือ อ่า ครับคือเมื่อก่อนเนี่ย แว่นกันแดดกับแว่นสายตาเนาะ
อืมค่ะ
หลักๆของกลุ่มออนไลน์เนี่ยเขาจะต้องการแว่นกันแดดมากกว่าเพราะว่า
อื
มันใส่ปุ๊บไม่ต้องมีการ
ม ค่ะ
adjust อะไร
น่าหนูกำลังจะถามเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเป็นแว่นสายตามันจะยากไปไหม
ครับ อ่า แล้ว พอตลาดเริ่มโตออนไลน์เริ่มโตเนี่ย
ค่ะ
เราเคยมองว่า แว่นตาที่เป็นแว่นสายตาเนี่ยมันไม่สามารถขายออนไลน์ได้เลยแต่พอมันตลาดโตลูกค้ามีการเรียนรู้การศึกษาอะไรมากขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมไปดูในตลาดของอเมริกา ซัพพลายเออร์ที่ผม นำเข้าสินค้ามาจากเขาเนี่ย เขาขายแว่นสายตาออนไลน์ ผมก็มาคิดดูตอนนั้นเมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้วได้
ค่ะ
เราคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยตอนนั้นยังนึกภาพไม่ออกเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ผมมาคุยกับที่บ้านคุยกับพ่อผมเขาทำธุรกิจเนี้ยมาเกือบ40 ปีละ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
เออ
แต่พอเรามีความรู้เรื่อง
น่าจะ ค่ะ
ออนไลน์ปุ๊บ แล้วเรามีพื้นฐานเรื่องออฟไลน์เนี่ยที่มันเป็นธุรกิจอะไรแบบเนี้ย เราก็เอามันมาผสมกัน
อืม
แล้วมันก็ขายได้จริงๆมันก็เป็นอะไรที่
อืม มันก็คือขายได้ใช่ไหมคะซึ่งหนูเองก็ยังสงสัยว่าแล้วขายแว่นตาแว่นสายตาออนไลน์แล้วคนที่สั่งเขาจะสั่งยังไงแล้วค่าสายตาเราจะรู้ได้ยังไง
ใช่ นี่แหละครับนี่แหละครับคือ มันก็อาจจะต้องมีเรื่องของการประยุกต์เอาอะไรมาทดแทนกันคือมันไม่ใช่100%ที่สามารถ
อื ม ค่ะ
ทดแทนการบริการได้แต่ว่าเรื่องพวกนี้เนื่องจากตลาดระดับประเทศเนี่ยของออนไลน์เนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้น
จะเป๊ะเป๊ะอื มค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่เขา มีค่าสายตาของตัวเองอยู่แล้ว
อืมเขาจะรู้ของตัวเองอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้น เรื่อง service ที่จะต้องไปบริการตัดที่ร้านไปวัดสายตาที่ร้านเนี่ยเราก็ตัดตรงนี้ไปได้
ค่ะ
แล้วเขาก็มาสั่งเฉพาะตัวกรอบ
อืม อืม
ประมาณนั้น
ค่ะและสำหรับพี่โตคิดว่านิยามของคำว่าการตลาดแล้วก็การสื่อสารการตลาดแบบครบวงจร
ครับ ครับ
ในมุมมองของพี่โตเนี่ย ตามทัศนคติของพี่โตพี่โตคิดว่ามันมีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือถ้าพูดถึงคำว่าการตลาดเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเนาะ
ค่ะ
คือ ผมจะยกตัวอย่างคำว่า holistic marketing คือ holistic marketing เนี่ยมันคือภาพองค์รวมของการตลาด มันจะมีอะไรบ้างล่ะ มี internal marketing เนาะเป็น integrate marketing นะครับ แล้วก็เป็นเรื่อง customer service นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของsocial response
ค่ะ
คือถ้าบอกว่า holistic marketing เนี่ยคือ 4 ตัวเนี้ย แต่ IMC อ่ะมันกินเข้าไป 3 ตัวละ
อืม
เพราะฉะนั้นจะว่าง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือมันก็เป็น subset ของการตลาดนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ
IMC เนี่ยมันคือแทบจะทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องเดียวคือinternal marketing นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญมาก
แล้วสำหรับความจำเป็นความสำคัญในการที่การสื่อสารการตลาดเนี่ยค่ะจะมีผลต่อการดำเนินธุรกิจของพี่โตเอง พี่โตคิดว่ามันไปทิศทางแนวไหนอะคะ
คือ IMC เนี่ยเนื่องจากมันเป็น3 part ใหญ่ๆของการตลาดเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ IMC มันทำเนี่ย มันเหมือนเป็นทั้งกระบอกเสียง
อืม
มันเป็นทั้ง ภาพที่ฉายให้ลูกค้ามอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าสัมผัสจากตัวธุรกิจของเราเนี่ย มันคือ IMC ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในทุก detail ในทุก
อืม
คำพูด wording หรือแม้แต่สิ่งที่เราไม่ได้พูดก็ตามหรือสิ่งที่คนอื่นพูด
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันคือ IMC ทุกอย่างนะ
อืม แล้วก็มีผลกับธุรกิจเราในทุกๆรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในระดับออนไลน์เนี่ยนะครับเรื่องของ IMC เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าการที่เราจะไปสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณไปทำโฆษณายิงโฆษณาอย่างเดียวเลย
ค่ะ
โอ้ต้นทุนมันแพงมาก
อืม
เพราะออนไลน์เนี่ยมันรู้กันอยู่แล้วว่า มันต้องแข่งกันเรื่องต้นทุนมันต้องแข่งกันเรื่องราคาขายที่
ค่ะ
คุณไม่สามารถขายของแพงได้ใครเขาจะซื้อกดอีกหน้าหนึ่งคุณก็ไปซื้อคนอื่นละ
ใช่ อา
เพราะฉะนั้น การทำการตลาดแบบองค์รวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราคาคุณสมบัติหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับตัวสินค้าของเราเนี่ยหรือแม้แต่
ค่ะ
branding เนาะอันนี้ก็สำคัญมันก็เป็นตัวที่ลดต้นทุนได้ แล้วก็ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นภาพเดียวกับที่เราต้องการให้เขาเห็น
ค่ะ รู้มาว่าธุรกิจของพี่โตเนี่ยแบบเรียกได้ว่าออนไลน์ในระดับต้นๆเลยของอุตรดิตถ์ตอนนี้อยากรู้เลยค่ะว่าเครื่องมือการตลาดที่พี่โตใช้มีอะไรบ้างของการทำธุรกิจของพี่โต
ครับ เครื่องมือการตลาด
เท่าที่หนูเห็นมาก็จะมีแบบการส่งเสริมการตลาดด้วยแบบกิจกรรมทางการตลาดหรือว่าจะเป็นการโฆษณา
ครับ ครับ
การใช้พนักงานขายหรือว่าจะเป็นแบบการให้ข้อมูลเพื่อประชาสัมพันธ์
อืม ครับคือตรงเนี้ย เนื่องจาก IMC มันคือทุกอย่างเนาะ ถ้าพูดให้มันฟังง่ายๆแล้วก็ให้ดูง่ายๆเนี่ยเราก็ต้องจำแนกออกเป็นเครื่องมือดีไหม
ค่ะ
คืออย่างของผมเนี่ยผมมี3เพจ3แฟนเพจเนาะคือขายของออนไลน์เนี่ย
สาม
สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเว็บไซต์
ค่ะ
แฟนเพจ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของ LINE แอด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
คือสิ่งพวกนี้มันจะเป็น gateway ที่เราติดต่อกับลูกค้าแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยลูกค้าจะเห็นเรา ทุกวันนี้ก็คือ Facebook Fanpage แฟนเพจตัวที่ผมใช้เป็น main เนี่ยชื่อเพจสบายตา .com นะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะขายเน้น เรื่องแว่นกันแดด
อืม
แล้วก็ สิ่งที่ใช้มากที่สุดเลยเนี่ย แน่นอนมันคือ advertising นะครับเพราะว่า เขาต้องรู้ก่อนว่า เออมันมีเพจนี้อยู่บนโลกนะ
ค่ะ
แล้วเพจนี้ขายของชิ้นนี้ราคาเท่านี้อะไรเงี้ย
Yeah.